ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2ครับคุณพลอยช่วงนี้เรามาคุยกันเรื่องสังคมนะฮะ
ค่ะ
พอเห็นเนื้อข่าวนี้แล้วเนี่ย ความคิดแรกเลยที่อยากถามคุณพลอยจะมาคุยกันเนี่ยสังคมเราเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ยังไง นะฮะมันมีเรื่องที่ว่า วันพ่อที่ผ่านมานะครับวันที่5ธันวาคมเนี่ย
ค่ะ
แต่ละที่ก็มีการออกแคมเปญทั้งหลายนะฮะ Starbucks ร้านกาแฟดังก็ออกแคมเปญว่าถ้าพาคุณพ่อมาด้วยเนี่ยซื้อ1แถม 1 buy one get one free
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับสังคมก็ออกมา พูดกันคอมเมนต์กันว่าแล้วคนไม่มีพ่อล่ะเห็นนึกถึงหัวใจเขาไหม ผมมองว่าสังคมตอนนี้เนี่ยมันมีความป่วยนิดๆนะฮะ คือ
น่าไม่น่าจะนิดนะน่าจะเยอะเลย
เยอะนะ เอาคุณพลอยก็มองเหมือนกันฮะ
เพราะว่าป่วยเยอะเลยนะคะไม่ทราบอันนี้
ครับ
คือพลอยอ่านข่าวนี้แล้วพลอยรู้สึกขำมากกว่าว่าอย่างที่บอกมันไปถึง มันไปถึงจุดนั้นได้ยังไงมัน
มันกลายเป็นประเด็นได้ยังไงนะคือในต้องบอกว่า ผมกับคุณพลอยเนี่ยในวัยและประสบการณ์ที่ต่างกันแต่มีเรื่องนี้ที่เราค่อนข้างโฟกัสตรงกันนิดนึงว่าเราอ่านแล้วเราขำอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่
ใช่
เอะอะอะไรก็จะขาน
จะติ
จะติ
จะไม่เห็นด้วยอะไรไปซะหมดอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามองง่ายๆมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเพราะว่าพลอยรู้สึกว่าธุรกิจนะคะ
ครับ
Starbucks ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่การทำธุรกิจแน่นอน
ครับ
เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องมีให้เรียกอะไรทำอะไรให้มันเป็นที่พูดถึงที่กล่าวถึงตลอดเวลา
อืมครับ กระตุ้นยอดขายไปเรื่อยๆ
ไม่อย่างนั้นเราก็จะอยู่นิ่งๆไปเรื่อยๆถูกไหมคะทุกๆอย่างอะค่ะมันเป็นธรรมชาติของการทำธุรกิจ
อืม ครับ
อันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งกิจกรรมหนึ่งที่เขาทำขึ้นมาเพื่อเหตุผล ทางธุรกิจของเขาแน่นอนนะคะ
ครับก็เรื่องการตลาดมีชื่ออยู่ในสื่อ
ใช่ให้มันเป็นให้คนไม่ลืมให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถามว่ามันก็ล้อไปกับแคมเปญต่างๆคือเทศกาลในปีหนึ่ง
ครับ
มันก็ไม่ได้มีอะไรมากปีใหม่วันพ่อวันแม่วัน
อืมใช่ฮะ ฮะ
เท่านั้นเองแล้วในเมื่อเขาทำแบบนี้แล้วเนี่ยพลอยก็มองว่าถ้าอย่างนั้น
ครับ
ถ้าจะมองมุมนี้นะคะว่าจะต้องหาเรื่องติไปซะหมดพลอยว่าเท่ากับว่าเราก็ทำอะไร
ครับ อืม
มันก็จะโดนแบบนี้ซะทุกเรื่อง แล้วถ้าคุณไป
ครับ
แคร์กับเสียงเหล่านั้นก็ทำอะไรไม่ได้เลยต้องอยู่นิ่งๆดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม ครับเดี๋ยวสักวันก็อาจจะไม่มีวันลอยกระทงเพราะว่าคนไม่มีเงินซื้อกระทงก็จะมาบ่นน้อยใจ
อะไรเงี้ย อะไรเงี้ย
ไม่มีวันแม่เพราะว่าไม่มีแม่ไปกินด้วย
ค่ะ ไปกินด้วยจะเสียใจอะไรเงี้ย
ทีนี้คือคุณฟังผมมองประเด็นเดียวกันแต่เรากำลังมาวิเคราะห์เรามานั่งคุยกันว่า คนเหล่านี้ได้อะไร คนที่มาแย้งมาต่อต้านเขาได้อะไรผมยังเชื่อเลยว่าคนเหล่านี้บางทีไม่ดื่มสตาร์บัคด้วยซ้ำ
ค่ะ
และเขาได้อะไรขึ้นมา <laughs> ในการ
พลอยว่าบางน่าจะเป็นส่วนเยอะเลยที่ไม่ได้ได้อะไรนะคะนอกจากได้ความ
ฮะ
ความรู้สึกที่ว่า เขาเรียกบางทีไปค้านอะไรเรารู้สึกว่าเอ้ยฉันเก่ง
ครับ
ฉันมีความคิดแตกต่างฉันมีความคิดที่ไปคัดค้านเขาได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าเพราะว่าถึงคุณไปค้านไปอะไรไปก็ใช่ว่าเขาจะให้
อืม ครับ อืม
กาแฟคุณฟรีอีกแก้วหรืออะไรถูกไหมคะมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยแหละ
ใช่ อ่าฮะ ครับเพราะว่าเรามองในแง่คนทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยการตลาดด้วยกันเนี่ยคนที่มาเรียกร้องและกำลังสร้างอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้อะไรเลยเขาเสียเวลาด้วยซ้ำ
ค่ะ ใช่แต่เป็นความจะบอกว่าสะใจก็เกือบๆนะแต่ว่าพลอยมีความรู้สึกว่าเขาคงรู้สึกเก่งขึ้นมามั้งว่าคุณคิดอะไรขึ้นมาแต่ฉันคิดต่างนะ
นะฮะ ครับ อืม
คุณมีข้อคิดคุณคิดไม่ครบวงจรนะคุณมีข้อบกพร่องนะคือ
คือเขามีความสุขตรงนั้นแค่นั้นเอง
ตรงนั้น
ดังนั้นเราน่าจัดแคมเปญในนี้เขาไหมฮะไปพบจิตแพทย์หนึ่ง แถมหนึ่ง <laughs> คือผมว่าเรื่องนี้ต้องเข้าไปทางบำบัดเรื่องพวกนี้ละ
ค่ะพลอยถึงบอกว่ามัน
ครับ
อันนี้มันมากจนเกินไปแล้วอะค่ะ
ฮะ เพราะบางทีมันทำให้สังคมเนี่ย เกิดเขาเรียกอุปทานหมู่นะฮะเกิดความรู้สึกต่อต้านมากขึ้น
ค่ะ ใช่
โดยเฉพาะกับคนที่วุฒิภาวะไม่ถึงแล้วก็ต้องเรียกว่าต้องยอมรับว่าคุณภาพของคนบางที
ค่ะ
บริโภคอะไรแค่ผิวเผินนะ
อืม
ดังนั้นพอรู้สึกเอาอารมณ์มานำเหตุผลปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของสังคม
ใช่
นะฮะ
แล้วมันเดี๋ยวนี้ออนไลน์อย่างที่บอกพอมันเร็ว
ครับ
คนหนึ่งโพสต์เข้าไป คนก็มาเห็นด้วยบ้างเห็นด้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเร็วมากแล้วก็กลายเป็นเนี่ยพลอยถึงคิดว่ามันเป็นข่าวมาได้เพราะอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับก็สรุปที่ว่าประเด็นนี้คือเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมคนที่ได้ประโยชน์น่าจะเป็น
ค่ะ
Starbucks
เพราะว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามเอาเป็นว่าตอนนี้เป็นข่าวไปแล้วใช่ไหมคะคนก็พูดถึงไปหมดแล้ว
ครับ คนรู้แล้วว่า ถูกต้องแม้ว่าจะผ่านวันนั้นมาแล้วนะฮะอีกเรื่องหนึ่งครับพูดถึงเรื่องของต้องเรียกว่าการเสพติด
ค่ะ
ความสะเทือนใจดราม่า addict พวกนี้นะฮะมีเรื่องอีกข่าวหนึ่งออกมาว่าละครไทย ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
มันออกมาหลายประเด็นมากแต่คนหยิบยกมาพูดเรื่องนี้ก็คือประเด็นเรื่องการแพทย์เขาบอกว่ามักง่ายเกินบางทีภาพในละครในหนังที่คนติดตามดูเยอะๆนะฮะเกี่ยวกับการปฐมพยาบาล
อืม ค่ะ
มันทำผิด
อือฮึอืม
เช่นช่วยคนแล้วก็มาปั๊มหัวใจปั๊มผิดวิธี
อือฮึ
ผายปอดผิดวิธีพระเอกนางเอกพออุ้มขึ้นมาจากน้ำผายปอดทันที
ค่ะ
ม
อ๋อ
ั นผิดขั้นตอนที่ถูกต้องดังนั้น
ค่ะ
สังคมก็หยิบเรื่องนี้มาพูดว่า ถ้าไม่มีใครเข้ามาควบคุมเนี่ยมันจะทำให้คนดูเนี่ยไปทำตามและผิด
อืม
มันจะถึงขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
คือเดี๋ยวนี้จริงๆละครหรือว่าอะไรต่างๆมันก็มีเรทของมันอยู่แล้วนะคะว่าคุณทำออกมาต้องมีผู้ใหญ่ดูด้วยไหมต้องอายุ
ครับ ฮะ PG 18 บวกอะไรทั้งหลายครับ
มากกว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ป้องกันได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าละครก็คือละคร
ฮะ ก็คือละคร
ก็คือดราม่าก็คืออะไรก็ตามที่มันอาจจะ
อืม
จริงหรือว่ามีความไม่จริงอยู่บ้างแต่อะไรแต่ถ้าถามว่าถ้าคุณประกรณ์ทำละครเรื่องหนึ่งแต่แบบ
ครับ
เหมือนชีวิตจริงไปซะทุกอย่างหรือว่า
อืม
จะให้เลือดกันต้องไปเอาไปเข้าแลบอะไรอย่างเงี้ยคือ
ตรวจจริงอะไรจริง
มันละครมัน
โอ้โหผมว่านั่นตอนหนึ่งเลยนะนะ
<laughs> มันไม่ใช่มันไม่ใช่ละครแล้วถูกไหมคะมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นเรื่องจริงเกินไปแล้วแต่ละครมันก็ต้องทำให้มันเกิดความรู้สึกให้มันอินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะพลอยว่ามันก็เป็นก็ถูกแล้วแต่อย่างที่บอกว่าถ้าคุณมีตรงนี้มาควบคุมมาดูแลหรือว่าถ้ามีผู้ใหญ่ดูด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับ อืม ครับ อืม ฮะฮะ ครับ อืม
การอธิบายที่เราจะบอกเด็กหรืออะไรเนี่ย
ครับ
น่าจะช่วยได้เพราะว่าถ้าบอกว่าละครคุณต้องทำทุกอย่างออกมาให้ถูกต้อง100%เพราะมีคน
อืม
เสพสิ่งนี้อยู่เนี่ยพลอยว่า
อืมครับ
เป็นไปไม่ได้อะ
มันไม่ใช่ละครละ
มันไม่ใช่ละคร
ครับ
ค่ะ
คุณพลอยเคยคิดไหมครับว่าแนวคิดคุณพลอยเนี่ยผมว่าแนวคิดคุณพลอยนี่ค่อนข้างที่จะปล่อย มันตามกลไกของเรียกว่าของบทบาทอะ
ค่ะ
หนังก็คือหนังละครคือละครชีวิตจริงคือชีวิตจริงคือผู้บริโภคต้องเลือกเสพ นะฮะ
ค่ะแต่เขาก็มีแบบอย่างที่บอกเราเลือกเสพด้วยส่วนหนึ่งกับสิ่งที่เขาก็พยายามจะช่วยเราควบคุม
ครับ อืม
ด้วยอยู่แล้วว่าเป็นเรทออกมาคุณถ้ามันรุนแรงเกินก็ต้องอายุ18ขึ้นไปหรืออะไรอย่างเงี้ยพลอยว่าสิ่งนี้
ครับ ฮะ ครับ
คือเขามีเป็น guideline ออกมาให้เราปฏิบัติตามอยู่แล้วอะเพียงแต่พลอยว่าไอ้พวกสิ่งเหล่านี้เล็กๆน้อยๆคนไทยอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญ
อืม ครับ อ่า
เหมือนเมืองนอกว่าพอเห็นบางทีเด็กๆก็นั่งดูไอ้18บวกอะไรกันก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่ได้ไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาพยายามจะควบคุมเราอยู่
ใช่ใช่ฮะ อืมงี้ต้องเริ่มต้นจากครอบครัวผมว่าครอบครัวคือคนที่ใกล้ชิดที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ที่จะ บอกให้ดูได้หรือดูไม่ได้หรือดูได้
ค่ะ หรือจะดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูด้วยกันโดยที่แนะนำ
ค่ะ
นะฮะเพื่อนๆคิดแบบนี้ไหมฮะหรือว่ามีใครคิดต่างคุณพลอยไหมผมกำลังมองไปว่าในคนในวัยอย่างคุณพลอยเนี่ยนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆเรียกยังเติร์กเนี้ย
ค่ะ
คิดในแนวนี้หมดไหมส่วนใหญ่
คล้ายๆกันนะคะ
อืม
คล้ายๆกัน
ครับ
ค่ะ
งั้นก็แสดงว่า ในสังคมเราก็ จะมีการคิดต่าง
ค่ะ
อยู่บ้างนะครับแต่ว่าต้องดูว่ากติกาและกฎเกณฑ์เป็นยังไงและแก้ให้มันถูกจุด
อืม ใช่
นะฮะ
ค่ะ
ไหนๆพูดเรื่องของดารานะครับต้องเรียกว่าเป็นอีก สังคมหนึ่งที่หาเงินได้ใช้เงินคล่องแล้วก็มีคนติดตามกันเยอะนะฮะที่
อืม
LA นะครับที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยที่
ค่ะ
Lex Airport สนามบินใหญ่มากเขามีโครงการเตรียมสร้างอาคารผู้โดยสารเฉพาะคนดัง
อื
ขึ้นมาโดยที่ไม่ปะปนคนอื่น
ม ค่ะ
ฮะซึ่งอันนี้ถ้าแนวคิดผมก่อนเลยนะฮะผมคิดว่าเป็นการต่อยอดมูลค่าของสนามบิน
อือฮึ
หาเงินเพิ่มขึ้นคุณพลอย
อ
มองมุมืนี้ว่าเป็นการแยกชั้นวรรณะ
ม
หรือ มองในแนวเดียวกับผมว่าเป็นการต่อยอดผมไม่ถือว่าเป็นการเสียหายทั้งสิ้น
ค่ะ แยกชั้นวรรณะไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าคือแน่นอนในเมื่อเขาเตรียม Facility มาสำหรับ
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งที่พิเศษก
ฮะ
ว่าคนทั่วไปเขาก็ต้องเก็บเงินเพิ่มเติมเราพูดง่ายๆถูกไหมคะว่า
ครับแน่นอนแน่นอนฮะ
เราก็ต้องใช้เงินซื้อความเป็นส่วนตัวเพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้เนี่ยพลอยมองว่ามันไม่ได้เป็นการแบ่งชั้นวรรณะเพราะว่าแน่นอนเขาเป็นกลุ่มอีกประเภทหนึ่งที่ทำอาชีพที่มันไม่เป็นส่วนตัวแต่บาง
ความเป็นส่วนตัวอืม ครับ ครับ
moment เขาต้องการอะไรอย่างนั้นเขาก็มีเงินเขาก็จ่ายไปถูกไหมคะปกติคนที่รวยก็จริงแต่ว่าสมมติบิน
ครับ
first class แต่ไม่ได้ต้องการหลบปาปารัสซี่ก็มาใช้สนามบินปกติอะไรเงี้ยพลอยว่ามันก็ยังมีปะปนกันอยู่ไม่ใช่ว่าแบบ
อืมฮะ ครับ
คนคุณบินคนไม่มีเงินอยู่อันนี้ไปหรืออะไรเงี้ยคือคนมีเงินแต่ว่าไม่ได้ต้องการหลีกเลี่ยงนักข่าวก็ยังใช้สนามบินปกติไปอะไรเงี้ยพลอยว่า
ฮะ ครับ
ก็สมเหตุสมผลนะคะ
ก็เป็นทางเลือกให้กับเขาแต่ผมเชื่อนะฮะนี่ความคิดส่วนตัวผมนะว่าถ้าโปรเจกต์นี้หรือว่า
ใช่ใช่
terminal สำหรับเซเลบเฉพาะเนี่ยมาตั้งที่สุวรรณภูมิเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าถูกด่ากันจมเลย
<laughs> คือ
อาจจะถูกด่ากัน
เมืองไทย
อืม
มันยังไม่ไปถึงขนาดนั้นนะอย่างเมืองนอกดาราเขาโอ้โหเราก็ต้องยอมรับว่าเขาก็โดนจับตามอง
ฮะ โอ้โหไม่เรียกว่าทุกย่างก้าวอ่ะผมว่าเมืองคนไทยก็เช่นเดียวกันนะสังคมไทยเช่นเดียวกันเรียกว่า
อะค่ะ
จับตาทุกย่างก้าว
ค่ะ
คุณพลอยคิดว่าในสังคมไทยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมี terminal เฉพาะขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
มีคนใช้บริการไหม
มีคนใช้บริการ
มีกลุ่มที่พร้อมที่
แต่ก็มีกลุ่ม มาว่าเหมือนกัน
มีกลุ่มว่าแน่นอนนะฮะแต่กลุ่มใช้บริการคุณพลอยคิดว่า
<laughs> แน่นอน
คนที่อยู่ในที่เรียกว่าเซเลบหรือว่า แน่นอนที่สุดผมมองว่าทุกคนกว่าจะมีรายได้ขึ้นมาต้องมองย้อนว่าเขาต้องภาคเพียรเขาต้องใช้ความสามารถ
ค่ะ
เมื่อเขามาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเขาต้องการซื้อความส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ
ทำไมสังคมต้องมาว่าเขาล่ะ
อืม
ทีนี้คุณพลอยมองว่า ในแวดวงเซเลบของเมืองไทยเนี่ย คนเขาคิดกันอย่างนี้ไหม เขาไม่แคร์สังคมเขาถือว่าเขาไม่ได้ทำผิด ไม่ได้ ทำร้ายใคร
พลอยว่าความเป็นคนไทย
ครับ
ยังไม่ขนาดนั้นคือดาราเมืองไทยพลอยว่าก็ยังถือว่าเขามีความแคร์ในประชาชน
ครับ
ในแฟนคลับในอะไรก็ตามของเขา
อืม
มากพอสมควรนะพลอยก็ต้องชื่นชมตรงนี้ด้วยว่า
ครับ ฮะ
เขายอมรับได้แหละว่าในเมื่อเขาจะเป็นดาราแล้ว
ครับ
มันต้องมีสิ่งเหล่านี้ตามมา
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเหมือนฝรั่งว่าฉันตัวคนเดียวฉันดังฉันไม่แคร์
อืมเขาไม่สนเลยเขาไม่สนเลย
แต่ว่าคนไทยพลอยว่าความตรงเนี้ยความที่เป็นคนไทยยังมีอยู่
ครับ
เขายังแคร์
ยอม
อะไรอย่างนี้อยู่
ยอมเสียพื้นที่ตัวเองเพื่อรักษาฐาน
ใช่ ค่ะ
นะฮะไม่แน่นะคุณพลอยนะเรามองกันเล่นๆเนี่ยพูดเล่นๆนะว่า
อือฮึ ค่ะ
เมื่อสร้างขึ้นมาที่เมืองไทยเนี่ยคนที่ใช้เยอะเนี่ยอาจจะไม่ใช่ดารา
อืม
อาจจะเป็นนักการเมืองก็ได้
ค่ะเป็นไปได้ค่ะ
เป็นไปได้เลยนะ
เป็นไปได้พอถึงบอกว่ามีคนใช้อยู่แล้วแหละ
บางทีเราไป ใช้ผิดเป้าหมายนักการเมืองอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่แคร์ใคร <laughs> พอเลือกเข้ามาเรียบร้อยต้องลองฟังดูนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้อาจจะคุยกันยาวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็นเรื่องที่คุณพลอยน่าจะ ใกล้ตัวแล้วก็
ใกล้ตัว
ใช้มันอยู่
ค่ะ
สำหรับผมแล้วเนี่ยต้องถามในฐานะคนที่ไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
พฤติกรรมฝากร้านใน IG ดารา
อืม
เป็นน้ำใจหรือไร้มารยาททีนี้คำถามผมอันแรกเลยนะครับถามค่อนข้างคล้ายกับคุณมากกี้เนี่ย
ค่ะ
ทำไมถึงต้องฝากร้าน เดี๋ยวก่อนอื่นคุณพลอยต้องอธิบายว่าฝากร้านนี่คืออะไรก่อน
คืออะไรก่อนใช่ไหมคะต้องตั้งต้นก่อนว่า
ใช่ครับ ฮะ
ฝากร้านก็คือจะเกิดขึ้นกับ IG
ครับ
ที่เป็น Account ของดาราดังๆนะคะเช่นบางคน
ครับ
มีคนตามสมมุติมีคนคุณประกรณ์เป็นดาราดังมากเลย
ขอบคุณครับ
นะคะนะคะมีคนตามเนี่ยมีแฟนคลับตามอยู่ประมาณ2ล้านคน
ฮะ ครับไม่ว่าโพสต์อะไรจะมีคนเห็นทันที2 ล้านคน
นะคะ มีคนเห็นแน่นอนมีคนอยากจะรู้เอาเป็นว่ามีคนอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณประกรณ์
ครับ
2ล้านคนก็ตามอยู่เป็น follow อยู่ แล้วสมมุติว่ามีอีกคนหนึ่งในกอเนี่ยอยากจะขายเครื่องสำอางเกาหลี
ครับ อืม
นะคะก็หรือว่าเครื่องสำอาง อะไรก็ตามยาสีฟันอะไรก็ได้นะคะ
อ่าฮะ ครับ
ก็อยากจะฝากร้านเพราะว่าฉันเพิ่งเปิดร้านใหม่
เดี๋ยวก่อนไปตรงนั้นซึ่งนายกเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ติดตามผมหรือไม่
จะเป็นหรือไม่เป็นอย่างดาราสมมติคุณเป็นคุณประกรณ์เป็นดาราเนี่ย
อ่า ครับ
account เขาจะไม่ปิดเป็น private อยู่แล้วคือใครก็ตามที่อยากจะเป็นอยากจะมารู้เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวก็สามารถไป
อ๋อก็คือใครเข้าก็ได้ อืม ครับ
follow ได้เลย
ครับ
มา follow เสร็จก็ขอฝากร้านหน่อยเพราะว่าเราเพิ่งเปิดร้านใช่ไหมคะก็
อืม
จะไปเขียนคอมเมนต์ข้างล่างว่า โอ๊ยวันนี้คุณประกรณ์หล่อมากเลย
อืม
ขอฝากร้านนิดๆหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากร้านนี่คือเป็นธุรกิจของนายก
อยู่ ค่ะ
ซึ่งอาจจะขายอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างคุณพลอย
สมมติพลอยไปฝากเบนซ์ทองหล่อก็ได้โอ๊ยวันนี้คุณประกรณ์สมมติคุณประกรณ์โพสต์ท่าแบบถ่ายรูปแชะพลอยก็บอก
อ่าฮะ <coughs> ครับ
คุณประกรณ์หล่อมากเลยค่ะวันนี้แล้วก็ขออนุญาตฝากร้านขออนุญาตฝากเบนซ์ทองหล่อหน่อยนะคะอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนกับว่าคนที่ตามคุณประกรณ์อยู่ก็จะเห็นคอมเมนต์อันนี้ไปด้วยเห็นชื่อเบนซ์ทองหล่อไปด้วยเห็นอะไรอย่างนี้ไปด้วย
อืม ครับ เห็น แต่โดยที่เห็นรายละเอียดในร้านนั้นไหมเช่นเห็นรายละเอียดของเบนซ์ทองหล่อไหมหรือว่าต้องไปคลิก
ไม่ได้เห็นค่ะก็ต้องไปคลิกอีกทีนึง
อ๋อแต่ถ้าไม่คลิกก็จะเห็นเฉพาะชื่อเท่านั้น
แต่ว่าอย่างน้อยก็จะเห็นเป็นชื่อแล้วขึ้นมาแล้วว่าเขาฝากเบนซ์ทองหล่อหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าฮะแล้วจากนั้นเนี่ยต้องถามว่าการมาฝากร้านอย่างนี้เนี่ยสมมติว่าผมเห็นแล้วเนี่ยไม่เหมาะนะฮะ
นะคะ ค่ะหมายถึงเจ้าตัวของแอคเขาค่ะ
เจ้าตัวแบบโอ้ไม่ชอบแล้ว
ไม่ชอบ
นะฮะแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้ผมมีคำถามอีกเยอะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องพักสักครู่แล้วฮะเดี๋ยวจะกลับมาประเด็นนี้ต่อนะครับ